โอเคครับทุกคนก็ต้องสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะฮะ โอเคก็เดี๋ยวในคลิปนี้นะฮะมาลุยอันดับในลานประลองกันนะครับ พลังทีมจาก เก้าสิบ ล้านนะฮะเหลือแค่ เจ็ดสิบ กว่าล้านนะครับรีดาวไปให้ตัวใหม่หมดนะรีดาวไปให้โกริบาสนะครับ ก็เดี๋ยวมาลุยฮะกับอันดับที่สี่นะครับแทงท็อปมาสเตอร์นะห้าดาวม่วงมาดูซิ สะท้อนดีนักใช่ไหมฮะก็เดี๋ยวมาลุยกับทีมนี้เลยนะครับแต่เขาก็มีโกริบาสอยู่นะไม่รู้ว่ามีอาวุธหรือเปล่านะโอเคฮะเริ่มมาใน turn แรกโซนิกเราฝังซีเงาสับเข้าไปก่อนหนึ่งที่แปดล้านหกแสนโอ้โหเสียดายลูกไฟนะฮะ ในโหมดลานประลองมันปรับไม่ให้ใช้ ulti ไม่ได้นะครับ ก็ไม่เป็นไรฮะสับเข้าไปหนึ่งทีราชาทะเลลึกเข้าไปต่อยติดพิษไปสองตัวนะฮะแล้วก็โกริบาสเข้าไปพ่นพิษอีกหนึ่งดอกฮะ ฝั่งเขาไล่โจมตีสวนคืนมานะครับโอ้โหโกริบาสฝั่งเขาอาวุธสามดาวนะฮะปิ้วปิ้วเข้ามาที่สี่ล้านแปดแสนนะครับแล้วก็ถึง turn ราชาทะเลลึกเราหวดเข้าไปที่แทงท็อปมังสิวรัตยี่สิบเอ็ดล้านฮะ แล้วก็ต่อด้วยโกริบาสของเรา ulti เข้าไปสิบหกล้านโอ้โหเบาจังวะเนี่ย passive ฮะจากราชาทะเลลึก ห้าล้านแปดแสนแล้วก็ทะเลเข้าไปหวดจากกลฝั่งเขาอีกหนึ่งทีแปดล้านสามแสนนะฮะ สะท้อน ไม่มีแล้วนะครับจากโกริบัสของเราฮะเคริวฝั่งเขา ulti เข้ามาที่สิบแปดล้านไทเกอร์จิ้มอ้าวแทงท็อปมังซิวิรัตฝั่งเขาโดนพิษตายไปนะครับเมื่อกี้อัศวินจักรกลเรา ulti เข้าไปสามล้านหนึ่งแสนจะโดนพิษตายไปกี่ตัวนะฮะมาแล้วครับโกริบาสฝั่งเขา ulti เข้ามาสามสิบเอ็ดล้านโอ้โหแรงเอาเรื่องเลยนะฮะโอ้ยแต่ว่า <laughs> เราก็โดนพิษแรงเหมือนกันนะ ดูดิ ถึง turn อัศวินจักรกลฝั่งเขา ulti สวนคืนมานะครับแปดล้านเลยเหรอแรงอยู่นะ น่าจะตายนะแทงท็อปมังสวิรัตเรา ยังไม่ตายฮะมัสเตอร์ฝั่งเขา ulti มาก่อนสามสิบเก้าล้านนะครับเรียบร้อยฮะมังสวิรัตเราแต่ว่าโอ้โหโกริบาสเราก็โดน ulti เข้าไปเต็มๆฮะตามด้วยอะตอมิกเข้ามาฟันอีกหนึ่งทีสิบห้าล้านนะครับ โอ้โหโซนิกเรียบร้อยโดนพิษไปอีกหนึ่งดอกเอ้าเข้าสู่ turn ที่สองนะฮะโอเคโซนิกตายนะครับได้ใช้ลูกไฟอยู่นะ ราชาทะเลลึกหวดเข้าไปที่อัศวินจักรกลสองล้านนะครับติดลบหลีก แล้วก็ต่อด้วยโกริบาสของเราเข้าไปพ่นพิษอีกเก้าล้านเจ็ดแสนนะครับ จะตายไหมเนี่ยฝั่งเขา โกริบาสฝั่งเขาก็เหลือเม็ดเจมแค่สามเม็ดนะฮะกิริวกันชุบ ulti เข้ามาที่สิบเอ็ดล้านไทเกอร์เข้ามาจิ้มหนึ่งดอกแล้วก็ถึง turn อัศวินจักรกลของเรา ulti สวนขึ้นไปฮะผางเข้าไปที่หนึ่งล้านเก้าแสน passive ติดแล้วครับอัศวินจักรกล ulti เข้าไปอีกหนึ่งดอกสามล้านแล้วก็ต่อด้วยราชาทะเลลึกเข้าไปหวดแทงท็อปสามสิบเอ็ดล้านโดนสะท้อนตายเองปะเนี่ย เอาเกริวมาแล้วครับโกริบาสฝั่งเขาพ่นพิษปิ้วปิ้วไปยี่สิบสี่ล้าน โอ้โหแรงจัดเลยนะครับ โกริบาสเราอุ้ยรอดไหมเนี่ย ไม่น่ารอดผางโอ้โห กัดก่อนรอบหน้าไม่น่ารอดนะครับ ไทเกอร์จิ้มแล้วก็ตูมเรียบร้อยฮะโดนพิษตายเองแทงท็อปมาสเตอร์ฝั่งเขาก็ ulti เข้ามาที่สิบห้าล้าน แต่ว่าเกริวฝั่งเอ้ยโกริบาสฝั่งเขาก็เหมือนว่าจะตายอยู่นะนี่จะตายแล้วไง อุ้ย ตูม โอ้โห ตัวกันก่อนเราตายหมดเลยนะครับ อัศวินจักรกล ulti เข้าไป เอ้า อย่างนี้ก็ซวยสิฮะ แล้วถึง turn โกริบาสฝั่งเขาพ่นพิษเข้ามาผ่านก็ให้แปดล้านหนึ่งแสนเม็ดเจมรีปะเนี่ย ไม่รีนะ โอเค โดน บิดเบี้ยวเราตายนะครับ โกเคสึเตะเข้าไปอัศวินจักรกลยี่สิบเอ็ดล้าน เก็บอัศวินจักรกลฝั่งเขาไปได้แล้วก็ทั้งท็อปมาสเตอร์ ulti เข้ามาสิบล้านนะฮะ โอ้โห ไหวปะเนี่ย กัดก่อนไม่มีทั้งสองตัวเลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งแทงท็อปมีด้วยนะฝั่งเขาเนี่ย ไม่รู้ว่า passive เรามันจะยังอยู่ไหมนะ เพราะว่าโกริบัสเราตายนะครับ โอเค เข้าสู่ turn ที่สี่นะฮะ อัศวินจักรกล ulti เข้าไปที่แทงท็อปสองล้านแปดแสนนะครับ แล้วก็ต่อด้วยโกเคสึเข้าไปเตะอีกหนึ่งดอกสิบสองล้านนะฮะ เอาแล้วไง เหลือโกเคสึกับอัศวินจักรกลนะฮะ ฝั่งเขาเป็นแทงท็อปแล้วก็ ulti เข้ามาอีกหนึ่งทีสิบสองล้าน อัศวินจักรกลเรายังยืนไหวนะฮะ ตามด้วยอะตอมิกคิดสั้นครับ ฟันเข้ามาหนึ่งทีสามล้านสี่แสน จิ้มเข้ามาอีกหนึ่งดอกยังยืนไหวนะฮะ เข้าสู่ turn ที่ห้านะครับ อัศวินจักรกล ulti เข้าไปที่แทงท็อปมาสเตอร์ห้าล้านเจ็ดแสนโกเคสึเข้าไปไล่โจมตีก่อนหนึ่งดอก แล้วก็ต่อด้วย ulti ของจริงฮะ กระทืบเข้าไปอีกสิบหกล้านนะครับ ยังไม่ตายนะฮะ แทงท็อปมาสเตอร์ยังมีเม็ดหลอดเลือดสีม่วงอยู่นะครับ ulti สวนขึ้นมาสิบสี่ล้าน รอดไหมเนี่ยอัศวินจักรกลของเรา ถึง turn อะตอมิกฟันเข้ามาหนึ่งดอกสี่ล้าน ไม่น่ารอดนะฮะ โอเคเรียบร้อยฮะ โดนจิ้มตาย เข้าสู่ turn ที่หกนะครับ โกเคสึก็เตะเข้าไปที่แทงท็อปยี่สิบสามล้านเรียบร้อยฮะ เตะแทงท็อปเข้าไปได้ โอ้โห แล้วอย่างนี้จะเตะกันตายไหมเนี่ยอ่ะโอเคครับ เข้าสู่ turn ที่สิบนะฮะ โกเคสึเตะเข้าไปที่สิบล้านเรียบร้อย โอ้โห กว่าจะตายนะฮะ โอ้โหล่อกันไป turn ที่สิบเลยนะครับ โอเคฮะ ก็ชนะมาได้นะครับ โอ้ แทงท็อปห้าดาวม่วงเนี่ยนะเนี่ย ถือว่าโกริบาสกับราชาทะเลลึกก็แบกได้อยู่นะครับ ถ้าจะลำพังแค่โกเคสึนี่ยังไงก็ไม่ไหวแน่นอนนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ฮะสำหรับคลิปนี้ ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะ สวัสดีครับ